อาหุสหัสัมปิเนีมิตัสาวุทานตานตรีเมะรังกุติตะกุรัสเสนามานทานาทิฏฐามวิฏินาชิตาวามุนินตัวตันเตจัสาภาวตุเตสยมังทะลานิมาราติเรกมาประโยชิตรสบาลติงโ รัมปนาละวกตมากรมตาตยานปันตีสุตันตวิธินานชิตวามุนนตัวตันเตจะสาปวัตุเตชยมังคลานินาลาทิริงกัจวรังอตามิตตบูตังทาวาคิจักกรมสเนวสุตารุนันตังเมตั นมปุเสกวิทินาจิตตวามุนินโทตานเตจะสาปวัตุเตชยมังภรานิอุคิตาคาธรรมติหาตัสุทารุณันตังทาวันติโยชนปัฏฐานภูริมารวันตังอิทียมิสังตตมะนุจิตวามุนินโทตานเตชะสา ภาวตุเตชะยมังคลานิการตวานาคาตมุตตราพิวคัิพิยาจินจายะตัวตวัจนาชนากายมัเชสันเตนสมาวิธินาชิตวามุนินตัวตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิศาสจางวิหายมติสา จัตวาทะเกตุงวาตาริโรติตามนังอธิอันทะกูตังปัญญาปตีปัจจาริตัวชิตตวามุนินตัวตันเตสะสาภวาตุเตชัยยังคัลานินันตัวปัญันทะกุจะกังวิปุถังมหิติมปุตเตนะเตระปุชะเกนะธรรมะปยา ตัวอีตัวปฏิสวิตินาชิตตวามุนินตัวตันเตจะสาปพวตุเตชยมังคะลานิตทุคาดิติปุชเกนสุตตาตั้งพระมมังวิสุตติชุติเมีติภักกาพิธานังญาณัเกติาวิธินาชิตตวามุนินตัวตันเต จะสาปวัตุเตชยมังคลานิเอตาปิปุวตัชยมังคลาตคกขายโยวาจโนตินทินเนสระเตมาตาเตีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปาโย

วันตวังวิเชยโหัวหิเชียสุเชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตะวิผูคะเลอภิเสเกสะปะพุทานังอาคาปปตัวปะโมตติสุนากาตังสุมันคะลานสุปปาคาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหตัว च सूर्यतां ब्रह्मचारिषु पथाखिनां कायकां वाचा कामं पथाखिनां पथाखिनां मनोकामं पनीरिते पथाखिना पथाखिनानि कथवा ते पथाखिरे